สนับสนุนโดย ลอตเตอรี่ plus ชุดใหญ่ โอนไว จัดเต็ม
โอ้ยพี่ตามสวัสดีครับ ปีใหม่ไปเที่ยวไหนคะเนี่ย โอ้โห โอเคค่ะเจอกันค่ะพี่สวัสดีค่ะ ซัน วันนี้เอาไงมึง
ที่ไหนอะพี่
ก็ห้องไอ้ฟอนต์ไง
เอ้า ไหนพี่บอกพี่ไปกินกันที่ร้านไง
โหไม่ไปหรอกคนเยอะ มาเขาน์ดาวน์ที่ห้องกูดีกว่า
เออ กูก็อยากเห็นห้องมึงเหมือนกันไอ้ฟอนต์กูจะดูหน่อยสิว่าห้องเดือนละ500ที่มึงว่าเนี่ยสภาพมันเป็นไง
ก็ห้องปกติแหละพี่ ที่หนูได้ราคาเนี้ย เพราะว่าหนูว่าสวยแล้วล่ะ
แหมแหม
ปะพี่หนูเก็บของเสร็จละ
ปะฟอนต์ยันว่าง
เออ ที่นี่แหละพวกเธอ แต่รอกูตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวกูเราไปเก็บก่อน
เออเออเออ
ได้ค่ะพี่
อ๋อแป๊บเดียว ปะ
โอ้โห ตกใจ
มา
เต้นว่ะ
ขึ้นมาเลยค่ะ
เฮ้ยขอ500ไม่มีลิฟต์หรอ
เราจะเดินขึ้นแบบตัวแม่ไง
อ๋อ
ลาลา
มึงวันเนี้ยดื่มให้เมาเอาให้สุดไปเลย
พี่เมากันไปเลยเดี๋ยวหนูถ่ายคลิป
โอ้ยมึงก็ต้องกินด้วยสิคะ
เออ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  เออ กูลืมบอกพวกมึงไปอ่ะ กูมีรูเมทนะ
แล้วพวกกูจะจี้กันยังไงเนี่ยทำไมมึงเพิ่งมาบอกวะ
เอออะไรของพี่เนี่ย
ลืมอ่ะ ขอโทษจริง
งั้นเราชวนเขามาตีด้วยดีป่ะ
ๆหล่อนไม่อยากทำอย่างนั้นหรอก
อ้าวแล้วจะทำไงเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกพี่เขาก็คงไม่มายุ่งหรอกแต่ หนูขอความร่วมมือจากพวกพี่หน่อยนะ
อะไรวะ
ขอแค่ อย่าเสียงดัง อย่าทำห้องสกปรกแล้วก็อย่าพูดจาหยาบคายคือพี่คนเนี้ย เขาไม่ชอบ
ได้ดิพี่แค่นี้เอง
ที่สำคัญที่สุดเลยนะ ก่อนเข้าห้องให้ยกมือไหว้ก่อน แล้วก็พูดว่า ขอมารบกวนนิดนึงนะคะ
เออมึงรีบเปิดห้องเหอะ
ติ เชิญ
ขอรบกวนนิดนึงนะคะ
ขอมารบกวนนิดนึงนะคะ
ขออนุญาตนะคะขอมาตี้สักวันนะคะเสียงไม่ดังเนี่ยจะไม่มันเอานะคะ
โป๊ะ
โอ้
หมดแก้ว
เอา
นี่เลย
เอา
ลงมาเลยเยอะๆยอด
อ่ะสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
อ้ามอ้ามอ้าม
อ้า
อ้า
ว
ไม่เป่าให้ด้วย
หนึ่งสอง ปึ้งถูก
ถูก อ่ะไปหมดแก้ว
เอา เอาเอาเอา
โอ้ยเราต้องปอกไหมอ่ะทำตามพี่เขาปะอ่ะมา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 หนึ่งสองไปโป๊ะ
ไม่ต้อง ปึ้
เออ
ง
หมดแก้วหมดแก้วหมดแก้ว
อ้า
สุดยอด
ย โอ้ยมันเข้าไปในดวงตา
ตื่นเลยตื่น อุ๊ยกูชอบอ่ะ
เลิศ ของแท้ไหมครับคุณพี่ขา
เอ อ
อ่ะเปิดหม้อดูนี่สิ วาง
วาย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 
โอเคโอเค
จัดให้เต็มที่วันนี้
พี่จ๋า
หืม
หนูชอบพี่ตามที่เขาไปอ่ะ
จริงอ่ะ
หัวหน้า ล้อล่อเนาะวันนี้เขาน่าจะมาด้วย
แผนกไหนแผนกไหนแผนกไหน
แหม
พี่ตามไง
อ่า
พูดมาอ่ะชนแก้วเลยเอาหยิบแก้วขึ้นมา
อ่ามามามา
เออ
แม่หนูขอออน
ชนชน
ขอแป๊บหนึ่ง นี้เลย
เออไม่ปอกเหรอ
โป๊ะปึ้ง
ปัง
ปัง อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกมึง ใกล้แล้วใกล้แล้ว 5 4
สา
3
ม
2
สอง
1
หนึ่ง Happy New Year
Happy New Year
ชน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 
โอเค
มามา
โอ้
ขอให้ปีนี้หนูฝึกงานจบผ่านไปได้ด้วยดีด้วยเถิดสาธุ
เออ กูก็อยากได้เงินเดือนเพิ่มอยู่พอดี
เออ ไอ้ฟอน แล้วเมดมึงอยู่ไหนวะ ไม่เห็นเห็นเลยเนี่ย อ๋อ ที่ไม่เห็นเลยเนี่ย คือผีใช่ปะ โอ้ยอะไรวะ ผีก็อยู่ส่วนผีดิ ตายไปแล้วก็ไปอยู่ในหลุม จะมาอยู่ห้องเพื่อนกู แล้วมาทำนู่นนี่นั่นเว้ย น่ารำคาญวะ
ขอให้ปีนี้หนูฝึกงานจบผ่านไปได้ด้วยดีด้วยเถิดสาธุ
เอา อะไรวะ ก็มาดิ คิดว่ากูกลัวเหรอฮะ
จ๋า พี่พอได้แล้ว พี่เมาพี่ก็ไปนอน
พออะไรวะ มันไม่ได้ช่วยมึงจ่ายค่าน้ำค่าไฟด้วยซ้ำ แล้วมันมาทำนู่นนี่นั่น มึงก็ยอมคนจะไว้ฟอน อย่านะอย่าให้กูได้สอน แน่จริงนะมึงออกมาไฟกับแม่กูเลย
อีพี่จ๋าหุบปาก
เฮ้ยอะไรวะ
ซัน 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 มึงเป็นอะไร ทำไมมึงนิ่งไปเลยอะ
หนูไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่นะคะ ไม่ได้คิดไม่ดีหนูอยากจะท้าทายเลย ถ้าสมมุติว่า คุณพี่ รู้สึก ไม่ดีอยากจะลงกับใครสักคน ไปหาพี่จ๋าคนเดียวได้เลยค่ะ พวกหนูไม่เกี่ยว
ใช่ค่ะใช่
เออ แน่จริงอะมึงมาเลยมึงมาหากูเลยมึงมาสิ เดี๋ยวกูนะจะให้แม่กูจัดการให้หมดเดี๋ยวรู้เลย
พี่จ๋าเฮ้ยของมึงเนี่ย
เพ้ออะไรวะกูไม่ได้เพ้อ
อุ้ยแล้วแต่พี่เหอะหนูไปกินยานอนแล้วทั้งนั้นอะ
เอ้ย พึ่งไปมาช่วยเก็บก่อนเนี่ย
ได้
ซัน มึงดูฟันไว้หน่อยเดี๋ยวกูกลับมา ฝากดูมันด้วยนะซัน
เดี๋ยวพี่จ๋า หนูลุกไม่ได้พี่จ๋า
อีผีบ้า ทำไมกูทำอะไรก็ผิดไปหมดในสายตามึงอะ วันไหนที่กูลืมกวาดห้องมึงก็ทำแก้วแตก เอาผู้ชายมานอนก็ไม่ได้มึงก็หลอกเขาจนหนีก็เจอไปหมด กูเหนื่อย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 ที่กูต้องมาทำตามกฎอะไรของมึงทุกอย่างเนี่ย
พี่ฟอน ใจเย็นๆก่อน ลงมาคุยกับน้องก่อน
ซัน มึงไม่เป็นกูมึงไม่รู้หรอกว่ากูต้องอึดอัดแค่ไหนที่ต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบเนี้ย มึงอยากได้เพื่อนนักใช่ไหม ได้ เดี๋ยวกูจะตามมึงไป มึงเตรียมตัวรอกูได้เลย แต่กูจะไม่ตามไปเป็นเพื่อนมึงหรอก กูจะตามไปเป็นเจ้ากรรมนายเวรมึงกูจะตามไปตบมึงจะตามไปมึงไปเกิดใหม่เลยคอยดู
พี่ฟอน พี่ฟอนใจเย็น
เดี๋ยวกูจะตามไปตบมึง กูจะตามไปตบมึงแน่ เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ มึงคอยดู
พี่จ๋า พี่จ๋าช่วยพี่ฟอนด้วย
ปล่อยกูอีผีนรกมึงกลัวกูตามไปตบมึงเหรอปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกู กูจะตบมึง
เห็นไหม กูบอกแล้วถ้าใครเจอแม่กูไปจะผีหรือตัวอะไรอ่ะก็สู้แม่กูไม่ได้หรอก
แม่พี่ แม่พี่อยู่ไหน แม่พี่ที่ไหนอีกเนี่ย
พี่จ๋า พี่เอาอะไรให้หนูกินอ่ะ
จะอะไรล่ะ ก็น้ำส้มปล่อย ผสมผงกระดูกแม่กูไงล่ะ เนี่ยมึงรอดมาได้อ่ะก็เพราะแม่กูเลยนะ
พี่ฟอน พี่ฟอน
ไอ้ซัน มึงก็ต้องกินด้วย
เอ้า แล้วทำไมหนูต้องกินน่ะ พี่บ้าปะเนี่ย ชวนหนูกินเป็นกาแฟเลย
นู่นซันอีผีตัวนั้นที่อยู่ห้องเนี้ยมันเกาะหลังมึงอยู่นะเว้ย มึงต้องกินน้ำนี้เท่านั้นแม่กูอะถึงจะปกป้องมึงได้มากิน
ไม่เอาหนูไม่กิน
เอ้ยนะเชื่อกูเร็ว
หยุด พี่จ๋าพี่อยู่ตรงนั้นเลย ไม่เป็นไรหนูคุยได้หนู friendly หนู make friend กับเขาได้ พี่ไม่ต้องมายุ่ง พี่อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องมา พี่ฟอนพี่ฟอนพี่ฟอน พี่ฟอน
ไอ้ฟอน ฝน ยังโกรธกูอยู่เหรอ
อะไร
นี่มันก็หลายวันแล้วนะพี่ คุยดีกับพี่จามสักทีเถอะ
กูขอโทษนะเพื่อน เอางี้ เดี๋ยวค่าย้ายหออ่ะกูออกให้เอง
เออ
ทำไมพี่รู้ว่าพี่ยังอยู่ต่ออีกอะ
ก็ช่วงนั้นกูไม่ค่อยมีเงินน่ะ ก็เลยถามเจ้าของหอเขาว่ามีห้องราคาถูกๆไหม เจ้าของหอแกก็แนะนำห้องนั้นให้กูแหละ แต่ ห้องนั้นเคยเป็นห้องของน้องสาวเจ้าของหอมาก่อน แกเล่าว่า น้องสาวแกผูกคอห้องนั้นแหละ กูก็ถ้ากูอยู่ได้แกจะเก็บกูแค่เดือนละ500กูก็เลยจะต้องย้ายเข้ามาอยู่ แรกๆมันก็ไม่มีอะไรนะมึง พอวันไหนที่กูลืมกวาดห้อง กูลืมล้างห้องน้ำอ่ะ มันก็จะมีแก้วหล่นลงมาแตกเองบ้าง ห้องน้ำก็จะปิดเปิดเองบ้าง จนทำให้กูเนี่ย ไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาตลอด กูเนี่ย แค้นมันมาก จนกูอยากจะกลับไปตบหน้ามันจริงๆ
เอ้า แล้วทำไมวันนั้นอยู่ดีพี่ก็กรี๊ดออกมา
ก็พอน้ำมนต์พี่ไงพี่จ๋า
เอ้า แต่กูช่วยมึงอยู่นะ
ก็พอน้ำมนต์พี่อ่ะที่ทำให้หนูเห็นผีอ่ะ ตอนนั้น ตอนที่พี่เอาน้ำมนต์กรอกปากหนูอ่ะ หนูเห็น
เห็นไหม กูบอกแล้วถ้าใครเจอแม่กูไปจะผีหรือตัวอะไรอ่ะ ก็สู้แม่กูไม่ได้หรอก
หนูเห็นผีน้องสาวเจ้าของหอมาเกาะหนู แล้วก็ไม่ยอมให้หนูผูกคออ่ะ
อย่ามาตบกูเลยนะ กูกลัวแล้ว อย่าเลยนะ กูขอโทษ กูขอโทษ กูขอโทษ
ฮะ นี่เขากลัวพี่ตกขนาดนั้นเลยเหรอ
กูว่าก็น่าจะใช่แหละ แต่ที่ทำให้กูกลัวจนกูกรี๊ดออกมา กูเห็นผู้หญิงแก่ใส่ชุดชนเผ่า ค่อยๆโง้มตัวลงมาแล้วนั่งย่อๆข้างหน้ากูอ่ะ
ไม่ต้องกลัวอีผีตัวนั้น แม่จะดูแลเราไปตลอดชีวิต
เห็นไหม นั่นแหละแม่กูเอง กูบอกแล้วไงว่าไม่มีใครอ่ะเก่งเท่าแม่กูแล้ว แม่กูเก่งปะล่ะ
หนูก็เข้าใจในความหวังดีของพี่นะ แต่หนูไม่อยากเห็นผีแล้วว่า พี่ช่วยทำให้หนูกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอะ บ้านพี่เป็นหมอผีกันนี่
ก็มันกินไปแล้วอะ มันซึมเข้าเส้นเลือดมึงหมดแล้วไอ้ฟอนต์ เอาออกไงวะ แล้วการที่มีแม่กูดูแลเนี่ยมันไม่ดีตรงไหน นี่กูหวังดีกับมึงมากเลยนะเว้ยแบ่งแม่ให้เลยนะ แล้วมึงอะอยากได้ไหมซัน
ไม่ ไม่ ไม่ดีกว่าจ้ะ
เออ งั้นกูไปตักน้ำแข็งแป๊บ
โอเคพี่
ความหวังดี เป็นดังการกระทำที่บ่งบอกถึงความผูกพัน แต่ความหวังดีที่มากเกินไป อาจจะกลายเป็นการลุกล้ำความส่วนตัวของผู้อื่น